วันนี้นะคะออกมาอีกแล้วนะคะ มาเยี่ยมเยียนนะคะ จะไปธุระนะคะ ก็เลยแวะ แวะมาหานางนะคะ นางย่างไก่นะคะ หมดไปสองเตาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ได้พูดเองนะคะ อันนี้แบบว่า มาถ่ายคลิปนะคะ เนี่ยค่ะ พา เอฟ ซี มาถ่ายคลิปอีกแล้วค่ะ มีพินเสียวออกมาย่างอย่างข้างนอกคือบ่เอาย่างข้างใน
เอาอยากย่างแบบนี้อ่ะ
ตลก
ใครสิทำไหมเนี่ย
เอาสองไม้นี่คู่กันนะเนี่ย
อันไหน
เนี่ย
นั่นน่ะหาเรื่องเอาสมัยยังไง
อันดำๆมานี่
ไม่น้อยผู้ใดสิอยากซื้อเนาะ <laughs> ไม่พี่
ดำๆมานี่หน่อย
นี่ค่ะวันนี้นะคะ จะมาซื้อไก่ย่างนะคะ อันนี้เป็นพ่อค้านะคะ ไก่ย่างอันวาใช่ไหม
ไก่ย่างใครไก่ย่างใคร
ไก่ย่างอันวาไหม
บอก ไก่ย่างใครไก่ย่างอันวา
ฮะ
ไปย่างเลยว่ะ
โอ้พ่อค้าล้างหน้าไหมเนี่ย ฮะพ่อค้า พ่อค้าล้างหน้าเปล่าพ่อค้า พ่อค้าล้างหน้าไหมเนี่ย นี่นะคะ วันนี้นะคะ นางก็ย้ายสถานที่ออกไปตรงนู้นนะคะโอ้ยมองไม่ค่อยเห็นสะท้อนแสงนะคะ ไม่รู้ว่าภาพชัดหรือไม่ชัดนะคะเนี่ยค่ะ ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะคะ ตั้งแต่อยู่กลางบ้านก็ได้กลิ่นนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้นางเอาอะไรมาคุมหน้านางนะคะนะคะ
ไม่อยาก
นางก็ย่างไก่ อันนี้หมดไปกี่กี่เตาละเจ๊
สาม
อันนี้เตาที่เท่าไหร่นะคะอยู่เนี่ย
เตาที่สี่
อ๋อเตาที่สี่วันนี้นาง เอาแล้วชุดแรกใครสั่ง ฮะข้างหลังกี่ไม้เหรอ สองไม้
ไม้
ฮะ
สิบ
คู่ไหนสั่ง
ไม่รู้จักชื่อครู
ฮะ หรอ ทำไมเขาทำไมเขารู้จักเขาเลยสั่ง
ถ้าครูว่านั่นซื้อไปกินเลย
คู่ไหนซื้อไปกิน
โอ๊ยอย่ามาบอก
ฮะ ครับ
ชุดนี้ลงก็จะได้เอาสารใส่
นี่นะคะก็ ขายดีขายดีอ่ะเพราะว่าไลฟ์สดแล้วก็ลงโพสต์คลิปค่ะ แล้วก็ พอวันนี้นางไม่เติมเน็ตนะคะ เน็ตแค่สิบยี่สิบบาทนางก็ไม่เติมค่ะ อุตส่าห์ว่าจะออกมาไลฟ์สดให้อีกนะคะเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นไก่ย่างของนางนะคะ เนี่ยขายดีมากนะคะ ทุกวันนะคะ เพราะว่าเริ่มโปรโปรโมทเมื่อวานนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าเก่าที่เขาเคยกินของนางเขาเห็นเขาก็มานะคะ ขี่รถมา แบบว่าชุลมุนมากเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ย ขายแทบใส่ถุงไม่ทันนะคะ
ไปคุยยึดซิ
อันนี้ก็มีคนจองอยู่แล้วเหรอเจ๊
ยัง
ฮะ ทำไมไม่จอง โอ้โหพ่อค้า พ่อค้าไปเดินอะไรอย่างนั้นน่ะ <laughs>
ไม่ใช่ลูกค้า
ไม่ได้ว่าลูกค้าเขาบอกว่าเป็นพ่อค้า โอ้โห
ว้าย
โอ้โหพ่อค้าอะไรเนี่ย ไก่ย่างอร่อยหรือเปล่า ฮะ
อร่อยมากครับ
อร่อยไหม
บอกสิ
ไม่
พ่อค้า
เอ้าบอกว่าอร่อยมากครับ
อร่อยมาก
ไก่ย่างอันวา
<laughs> โอ้
อร่อยมาก
ไก่ย่างอันวา
อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ย่างว่า
โอ้โห
ไก่ไก่ย่างอันวาอร่อยมากครับ
ขี้โมหรือเปล่าเนี่ยพ่อค้า พ่อค้าขี้โมหรือเปล่า ฮะ
ไม่ได้โม้บอก
พ่อค้า
ไม่ได้โม่
เออพ่อค้าขี้โมแน่ๆเลยเนี่ย อร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้ ไม่ได้
ไม่ อร่อยอร่อย
เออ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม่
มันจะเชื่อได้ยังไงเนี่ยมันต้องชิม โอ้พ่อค้าอะไรเนี่ย พ่อค้าขายไก่อะไรเนี่ยเชื่อถือได้ไหมเนี่ย ฮะเชื่อถือได้ไหมเนี่ยพ่อค้าไก่เนี่ย
โอเคครับ
ฮะ โอ้โห เนี่ยค่ะก็ออกมาทักทายเหมือนเดิมนะคะเมื่อวานนี้ย่างอยู่ข้างในนะคะวันนี้นางออกมาย่างอยู่ข้างนอกนะคะกลัวคนไม่เห็นก็บอกแล้วทำไมเขาจะไม่เห็นอยู่ข้างในเนี่ยเขาเห็นควันขโยงโฉงเฉงเขาใครเขาก็ได้กลิ่นขี่รถไปรถมา
อ่ะอันนี้ยิ่งได้กลิ่นแรง
วันนี้เสนอออกไปก็ทำไมไม่ออกไปตั้งนู่นเลยคะริมฟุตบาทเลยคะ
เอาออกไปได้จะเอาออกไป
อยากจะออกไปใกล้อยู่นะคะแต่ว่าร้อนแดดนะคะยืนอยู่ข้างในค่ะ วันนี้ไม่ได้ใส่กางเกงขายาวนะคะ
ไก่ย่าง
ไปเติมเน็ตได้แล้วนะเจ๊เนี่ย
เติมให้หน่อย
เอาสรุปสรุปแล้วมาเศร้านี่เจ้าอันได้แหกหนาขึ้นมาย่างบ่ ฮะ
ย่างมันหมด
ย่างเขาก็ซื้อ
เออ
แต่
ยายเตี่ยมันประเดิมก้อนมูเลยมันเช้านั่น
โอ้ไอเตี้ยมันซื้อ ผู้ใดอีก
แล้วก็
เบิด
ไอ้น้องหน่อย
เบิดยุลานหรือว่าเอาเอาอีลี่
บัดที่หลานตัว
เอาเจ้าย่างจักใหม่มาเศร้าเนี่ย
ก็เลยเนี่ย สามหนึ่งเออ
โอ้ กันเลือดแล้วแล้วก็ไปเติมอีกเนี่ยจะได้ไลฟ์สดเขาจะได้เห็น เยอะๆ
ไปเติมให้หน่อย
เติมอะไรยะฉันจะไปธุระทุลังฉัน
เมื่อวานนี้เห็นผีกองก้อยขี่รถผ่าน
ผ่านอยู่ไหน
อยู่บ้านหนองแวง
อีเจ้าเสนอหน้าไปอย่างคะ
โอ้โห
นี่ราคาไก่ย่างนะคะควันขโมงโฉงเฉงนะคะก็ออกมารีวิวเหมือนเดิมนะคะฝาก เอฟ ซี นะคะไก่ย่างตอนเย็นๆนะคะนะคะไก่ย่างลมควันเตาโบราณนะคะนะคะไม้ละสิบบาทนะคะนางก็กลับมาแล้วนะคะนะคะไก่ย่างแซ่บๆเลยนะคะตอนเย็นตอนเช้าก็ย่างตอนไหนตีสี่เหรอ
เจ้าโบราณ ใช่
เออนางก็ย่างตีสี่นะคะ
กลับมาจากไหน
แล้วก็ตอนเย็นตอนตอนเย็น
ฮะ กลับมาจากไหน
ตอนเย็นนางก็ย่างบ่ายสามเหมือนเดิมนะคะจนถึงเย็นนะคะจน
กลับ กลับมาจากไหน
จนจะหมดนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ